สวัสดีครับผมปองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทาร์ปนะครับที่ผมใช้คือต้องบอกก่อนว่ามีเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับที่ถามผมมาว่าผมใช้ทาร์ปของอะไรขนาดเท่าไหร่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ทาร์ปก็คือไม่ได้มียี่ห้ออะไรนะครับ เป็นทาร์ปแบบ สั่งตัดนะครับเป็นขนาด5x7 ถ้าให้เท้าความไม่มากกว่านั้นก็คือ มันเป็นทาร์ปผ้าคูนิลอนนะครับ ซึ่งผมสั่ง 2 ผืนเย็บติดกันนะครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของผมก็คือผมต้องการทาร์ปที่เป็นสีอ่อนก็คือทาร์ปสีกากีหรือสีขาวนะครับอยู่ด้านบนข้างใต้ต้องเป็นสีดำนะครับ ไม่ให้แสงทะลุผ่านอ่ะ ทาร์ปเนี่ยต้องบอกกันเลยมันมีหลายแบบมากนะครับ ผมเนี่ย ใช้มาน่าจะ 7-8 ผืนแล้วถ้าจำไม่ผิดนะต้องมานับใหม่นะครับไม่นอกเรื่องตลอดเลยอ่ะสรุปว่า ผมเวลาเพื่อนเพื่อนถามเนี่ยผมก็จะไม่ได้บอกนะครับว่า หรือผมจะไม่แนะนำให้ไปซื้อแบบที่ผมใช้นะครับ เพราะมันหนัก ผมว่ามันหนักประมาณ 10 กิโลได้ครับ เพราะมันเป็นผ้า2ผืนที่หนามาก แล้วมันก็ไม่ได้จริงๆมันเหมือนมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นทาร์ปนะครับ มันไม่เบานะครับ แล้วผมก็จะแนะนำเพื่อนๆให้ไปซื้อทาร์ปของ Fly Sheet Thai แทนนะครับ เพราะว่า Fly Sheet Thai เนี่ยเขามีผ้าที่เป็นผ้า Rip Stop ผมจำสเปคไม่ได้ผมใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่สำคัญคือมันเป็น coat black นะครับ เท่าที่อ่านสเปคก็คือเขาเคลือบดำมา 5 ชั้น เพราะฉะนั้นแสงไม่ทะลุผ่าน ซึ่งก็คือตรงอย่างที่ผมต้องการนะครับ ทาร์ปที่แสงผ่านได้เนี่ยข้อดีก็คือกลางคืนเนี่ยมันก็จะสวยนะครับเวลาเราเปิดไฟมันก็จะสว่างสวยเหมือนพวกเต็นท์ที่แสงผ่านได้นะครับ ข้อเสียก็คือมันกันร้อนไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับผมแล้วกันนะ ไม่มีอะไรถูกอะไรผิดนะครับ ในวงการแคมปิ้งสำหรับผมผมไม่ต้องการให้แสงอะไรผ่านทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมต้องการให้มันกันร้อนให้ดีที่สุด ก็เลยมาถึงวันนี้นะครับ มาซื้อทาร์ปตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับของ Fly Sheet Thai ก็คือเขามีถุงมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ก็คือเวลาเราซื้อทาร์ปที่เป็นลักษณะแบบตัดแบบนี้นะครับ จะต่างกับแบบพวกทาร์ปยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Naturehike Vidalido อะไรพวกนี้นะครับ พวกทาร์ปมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ย เขาก็จะมีเชือกมีสมอมาให้เรา มีเสาแล้วแต่ก็ต้องอ่านก่อนนะว่าให้อะไรบ้างแต่ถ้าเป็นทาร์ปสั่งตัดแบบนี้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ถ้าเป็นทาร์ปสั่งตัดแบบเนี้ยโอ้นี่ดูสิเขาใส่ถุงซีลมาอย่างดีเลยครับ ก็ไม่มีเชือกไม่มีสมออะไรให้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อทาร์ปตัวเดียวจบ ผมแนะนำสั่งตัดนะครับ ก็ตัดแบบที่ตัวเองชอบก็ได้นะครับ จะเอาทรงไหนก็ได้มีหลายทรงนะครับ ของผมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาตรฐาน ผมกำลังคิดว่าจริงๆ ผมน่าจะตัดให้มันเป็นแบบเป็นโค้งๆนะ มันจะยิ่งสวยกว่าแต่ไม่เป็นไร เราตัวนี้มาลองก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นไซส์ขนาด 7x4.5 นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยได้รับคำแนะนำของผมไปเนี่ย ผมจะไม่ได้แนะนำไซส์นี้นะครับ 7x4.5 ผมจะแนะนำ 7.5 คูณอะไรใหญ่ใหญ่กว่านี้ไซส์หนึ่งนะครับ แต่ผมซื้อเล็กกว่าเพราะว่าพอผมมาดูแนวผ้าเนี่ยผมว่าแนวผ้าอันนี้มันดีกว่านะครับก็คือปกติเวลาเราขึงตึงเนี่ยเราจะขึงตึงตามแนวยาวของผ้านะครับ อันนี้ก็ มันเป็นตามแนวยาวถ้าอีกไซส์หนึ่งมันจะเป็นแบบ ตามแนวขวางนะครับเดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้จะได้เข้าใจนะครับว่าผมอธิบายยังไงอ่ะเรามาแกะกันเลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงวิธีการกางทาร์ปด้วยกันถือว่าสอนกางทาร์ปซ้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วก็ นั่นแหละก็รู้อยู่แล้วนะครับก็อันนี้เป็นวิธีของผมเองนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ มา ก่อนอื่นนะครับก็ปูทาร์ปก่อนเลยนะครับก็ปูตามแนว ที่เราอยากจะกางปูตามแนวยาวก่อนนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าผมเนี่ยปูทาร์ปบนพื้นเลยนะครับคือต้องบอกก่อนว่า กางทาร์ปเนี่ยไม่ต้องกลัวทาร์ปเปื้อนนะครับมันเปื้อนแน่ครับเพราะว่าเราต้องปูบนพื้นเวลาเก็บเราก็ต้องเอาลงพื้นนะครับโดยเฉพาะถ้ากางคนเดียวเพราะฉะนั้นวางบนพื้นไปเลยครับมันเหมือนเต็นท์นะครับถ้ากลัวเต็นท์เปื้อนก็ไม่ต้องกางครับทาร์ปก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวมันเปื้อนนะครับอันนี้ผมมาเนี่ยเป็น เปื้อนแน่ๆด้วยเป็นดินแบบดินลูกรังนะครับ กางนะครับก็คืออย่างที่เห็นผมกางเป็นสี่เหลี่ยมพับไว้ครึ่งเดียวนะครับ ถ้าอยากจะกางเต็มผืนก็ได้นะครับหรือจะกางแค่ครึ่งเดียวเหมือนผมก็ได้ถ้ากางเต็มผืนเราก็จะได้รู้นะครับว่าฟุตปรินท์ก็คือส่วนที่มันจะบังเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ปกติผมจะกางแค่ครึ่งเดียว เดี๋ยวผมจะเล่าสาเหตุให้ฟังก่อนทีหลังว่าทำไมถึงกางครึ่งเดียวนะครับ หลังจากเรากางเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเสานะครับมาตั้งไว้ที่ปลาย ตามยาวนะครับสองฝั่งอันนี้จะเป็น2ต้นแรกที่เราจะยึดเพื่อการยกทาร์ปขึ้นนะครับความยาวของเสา แล้วแต่นะครับผมใช้เสา 2.8 เมตรนะครับเหตุผลที่ผมใช้ 2.8 เมตรเพราะว่า ถ้ามันอยู่สูงนะครับคือแน่นอนแดดมันลงมาโดนผ้าเนี่ยผ้าเรากันมันร่มแต่มันมีไอความร้อนนะครับที่มันระอุลงมาโดนหัวเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นยิ่งยกสูงมันก็จะ ยิ่งไม่ค่อยร้อนนะครับข้อเสียก็คือยิ่งยกสูงเนี่ยถ้าแดดมันตกด้านข้างนะครับมันก็จะสาดเราเร็วนะครับหรือฝนก็จะสาดเราได้มากขึ้นเพราะมันสูงนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติทาร์ปที่เขายกสูงก็เลยมีขนาดที่จะใหญ่กว่าทาร์ปเล็กก็คือถ้าทาร์ปเล็กผมก็แนะนำว่าให้กางต่ำถ้าทาร์ปใหญ่ก็ให้กางสูงหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาวางกันก่อน เนื่องจากเขาไม่มี เชือกมาให้นะครับอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้น เราต้อง เอาเชือกมาเองนะครับ หนึ่งในเชือกเส้นที่ผมแนะนำให้มีด้วยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับการกางเท่าไหร่นะครับก็คือเชือกที่จะขึง ข้างใต้ทาร์ปที่เป็นตามแนวยาวเพื่อที่เราจะแขวนไฟหรือแขวนอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้ติดก่อนยกทาร์ปเพราะว่าถ้ายกทาร์ปไปแล้วเนี่ยมันจะสูงโดยเฉพาะของผมเนี่ยที่สูง 2.8 เมตรนะครับมันก็จะทำให้เราเกี่ยวยากนะครับต้องลดเสาลงมาเพื่อมาเกี่ยวเพราะฉะนั้นเอาไปเกี่ยวก่อนทาร์ปผมเป็นไซส์ขนาด 7 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมซื้อเชือก แขวนๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยที่มีตัวเกี่ยวเยอะๆอย่างเงี้ยสะดวกดีนะครับก็ ผมก็จะนะครับ ติด carabiner แบบนี้นะครับที่ปลายทั้งสองข้างแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปเกี่ยวก็เดี๋ยวผมเอาไปเกี่ยวไว้ก่อนเลย นะครับก่อนที่จะยกเสาแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องผูกเชือกที่เสาเดี๋ยวไปผูกให้ดูครับ ก็ต้อง ใส่ไว้ข้างใต้นะครับอย่าใส่ไว้ข้างบน ใส่ไว้ข้างใต้ แล้วก็ เอามาเกี่ยว ด้านหนึ่ง นะครับผมไม่แน่ใจว่าเชือกมันหมุนไม่หมุนยังไงนะ หลังจาก ยึดเชือก ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะไว้แขวนของนะครับเราก็จะมีเชือกที่เอาไว้ตั้งเสานะครับเชือกที่ใช้ตั้งเสาเนี่ยต้องใช้4เส้นนะครับสำหรับเสาแรก2ต้นก็คือเส้นละ2นะครับเชือกที่ผมใช้เนี่ยเป็นขนาด6มิลนะครับถ้าเชือกทั่วๆไปที่มาพร้อมกับทาร์ปเวลาซื้อเนี่ยจะเป็น4มิลหรือเชือกที่คนทั่วๆไปใช้ก็จะเป็น4มิลนะครับแต่เนื่องจากผมใช้ทาร์ปอันเก่าที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หนักนะครับซึ่งพอลมมาแรงเนี่ยมันเหมือนว่าวนะครับยิ่งใหญ่มันยิ่งกินลมนะครับ มันกระตุกขาดไปหลายรอบมากแล้วครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น6มิลนะครับจบ เส้นละ4เมตรทำไมเส้นละ4เมตรเพราะ เขามีขายแค่ไซส์นี้ให้ผมนะครับก็เลยเป็น4เมตรนะครับแล้วมันก็จะมาเป็นตัวหลังแบบนี้ครับที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปพันให้ดูนะครับวิธีการของผมเนี่ยก็คือผมเอาเชือก2เส้นนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเชือก2เส้นเห็นไหมแล้วผมก็เอามามัดรวมกัน นะครับ เพราะว่าผมต้องขึงออกไปเป็นตัว V แบบนี้นะครับเดี๋ยวไปมัดให้ดูก่อนว่าผมมัดยังไงเพื่ออะไร นี่นะครับ เราก็ เอานี้ เสียบอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วตัวเนี้ยนะครับที่ผมมัดเป็นปมไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะ ผมก็จะพัน แบบนี้ นะครับ ทิ้งให้ขึ้นมาประมาณสัก อย่าเกินนิ้วครับกำลังดี นะครับแบบนี้ ข้อดีก็คือเวลาลมมานะครับ ทาร์ปกับ เสาจะไม่ลอยแยกจากกัน อีกข้อดีหนึ่งก็คือถ้าไม่ใช้วิธีนี้มันจะกางคนเดียวยากนะครับเพราะเราต้องการให้ทาร์ปกับเสาเนี่ย ไม่หลุดจากกันให้มันรักกันอยู่ด้วยกันนะครับเสร็จแล้วเราก็ลากเชือกเนี้ยออกไป2ด้านเชือกที่ลากไป2ด้านนะครับ ลากออกไปทำมุมประมาณ45องศา นะครับ กับตัวเสานะครับอย่างในกรณีนี้ของผมก็จะมาจบแถวๆตรงนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากเสาของผมเนี่ย มันเป็นเสาที่ ยาวนะครับแล้วเชือกผมเนี่ยมันแค่4เมตรผมก็จะแนะนำว่าล่นเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้มาอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะว่าเสาเราสูงจะได้ไม่เกะกะชาวบ้านด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ ปลดเชือกนะครับ ปลดเชือก ให้มันมีความหลวมนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้โหลากมาถึงสุดทางปุ๊บแล้วตึงนะครับให้มันหลวมนิดนึงนะครับ ในกรณีนี้ผมมองแล้วเนี่ยผมว่าผมควรจะมาอยู่แถวๆแบบ เท่ากับเสมอกับ ปลายทาร์ปผมเลยสำหรับไซส์นี้นะครับ มันไม่ได้มีกฎตายตัวนะครับแต่โดยประมาณก็คือ45องศา แล้วก็45องศาก็ประมาณ แถวๆเทือกๆนี้นะครับก็ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามว่าไอ้ปมตรงนี้ผมทำยังไงนะครับมันจริงๆมันแค่ แบบง่ายๆอย่างนี้เลยครับทำให้ดูก่อนเผื่อคนที่มีคำถามแล้วกันครับถ้าท่านที่รู้อยู่แล้วก็ ถือว่าซ้ำนะครับ เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับแล้วผมก็จะ มัดกับตัวมันเอง นะครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ผมไม่มีอะไรผมแค่มัดปมกับตัวมันเองแค่นี้แหละนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับแค่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเงื่อนเชือกผูกกับตัวเองแล้วตรงนี้เราก็รูดได้นะครับ สมอบกนะครับเวลาตอกก็คือ ตอก เข้าไปหาทิศทางเดียวกับเชือก นะครับ หลังจากที่ตอกสมอทั้ง4ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ยกเสาได้เลยนะครับ อย่าลืมมัดตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้มัดไว้เนี่ยเสาอีกข้างหนึ่งมันจะหลุดออกจากทาร์ปเวลาที่เรายกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมัดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ยกได้เลยครับ ถ้ามันจะล้มนะครับก็ ดึงตรงนี้ไว้เนี่ยลากมาอย่างนี้นะครับมันจะไม่ล้มนะครับ ถ้า เชือกค่อนข้างตึงนะครับ ตึงกำลังดีเนี่ยมันจะไม่ล้ม เงี้ยถ้าผม ตั้งได้2เสา เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้จะเห็นเลยครับว่าเนี่ย มันก็ จะไม่ล้ม นะครับแล้วเราก็แค่ มา จัดมันนะครับโดยการ ลังเชือกเพิ่ม หลังจากที่เราดึงเชือกให้ตึงนะครับเราก็ไปปรับ ให้เสาเนี่ยมันตั้งตรงกลางนะครับ เห็นไหมมันตึงเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา แล้วแต่คนแล้วนะครับอันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่จะตั้งเสากลางซ้ายกับขวาอีก2ต้นนะครับอันนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงเวลาลมพัดมันจะได้ไม่กระพือนะครับแล้วก็2เสาที่ตั้งตรงกลางเนี่ยก็ต้องยึดเชือกอีก ต้นละ2เส้นเมื่อก่อนผมยึดเส้นเดียวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลมพัดมามันโผล่บัวบัวมากท้ายสุดก็ต้องยึด2เส้นนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ยึด2เส้นไป ตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็คือจะมีเบื้องต้นเนี่ย สมอ8ตัวเชือก8เส้นแน่ๆแล้วสำหรับทาร์ปไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ วิธีการนะครับก็คือเดี๋ยวเรากะเอาปกติเนี่ยผมจะเอาเสาไปตั้งแบบนี้นะครับเรามาวัดดูว่าเฮ้ย ให้เสาเนี่ยมันสูง เกือบเกือบเท่า นะครับแต่อย่าสูงเท่านะครับเท่าก็ได้ต่ำกว่านิดนึงจะดีนะครับก็ประมาณนี้ผมจะต่ำกว่านิดนึงนะครับแล้วเราก็ เสียบตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากออกมานะครับ พอลากออกมาปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันถึงประมาณตรงนี้นะครับเราก็กะได้แล้วว่าอ๋อ45 องศาเราต้องอยู่ตรงไหนปกติพอผมมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะถอดเสาทิ้ง แล้วผมก็จะวางเสาลงกับพื้น แบบนี้นะครับแล้วก็ ลากเชือก สำหรับในจุดนี้นะครับผม ปกติผมเป็นคนที่ทิ้งเชือกไว้บนทาร์ปเลยนะครับเพราะฉะนั้น เชือก 2 จุดที่ผมจะไม่ยึดไว้บนทาร์ปก็คือหน้ากับหลังที่เหลือเนี่ยผมจะผูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ผูกกันดีกว่าก็คือผมจะผูกเนี่ย3 จุดนะครับ ปลายสุดตรงกลางแล้วก็อีกปลายสุดแบบนี้นะครับวิธีผูกก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมใช้คาราบิเนอร์นะครับในการเกี่ยวแบบนี้ผมจะได้ถอดเข้าออกง่ายถ้าเพื่อนๆท่านไหน <laughs> งงนะครับว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เกี่ยวไปในตาไก่มันเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับว่าการเย็บลักษณะนี้นะครับ มันผูกเข้ากับหลายจุดนะครับมันมีความแข็งแรง มากกว่าตาไก่ตาไก่ก็คงแข็งแรงแหละ แต่ผมแค่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับอันนี้ กึ่งวิทยาศาสตร์เล็กๆแล้วกันเอาเหมือนตัวเองมีวิทยาศาสตร์นะครับอ่ะเราก็จะเกี่ยวอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาสมอไปวางก่อนเพื่อมาร์กจุดนะครับที่เราอยากจะตอกสมอในกรณีนี้ผมก็อาจจะตีมาทางนี้45 องศาแถวๆนี้ นะครับอย่างที่บอกเนื่องจากเสาเราสูงนะครับเราไม่ต้องไปถึงสุดทางเสาก็ได้สุดทางเสาได้ก็ดีนะครับแต่เชือกอาจจะไม่พอแล้วมันก็จะไปเกะกะเต็นท์ข้างๆนะครับเราก็ ต้องให้พื้นที่กับคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตอกสมอเลยครับ นี่นะครับเราปลดเชือกที่เราคล้องไว้อยู่แล้วนะครับลูดมา เราก็มาเกี่ยว แฟบนะครับ ดึงขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาเสาเนี่ย เสียบ แล้วก็ตั้งได้เลย นะครับ ก็ หย่อนตามความเหมาะสมนะครับอยากให้มัน สูงต่ำขนาดเราก็ ปรับไป นะครับ สมมติผมอยากได้สักประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าเสาผมมันไม่ตั้งตรงนะครับ มันจะเฉียงเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าเราต้องการว่าเวลาลมมากระแทกเนี่ยให้มันกดแรงลงที่พื้นนะครับถ้าตั้งตรงเนี่ยเวลามันดึงแล้วงัดอย่างเงี้ยนะครับเสาจะหักผมเคยหักมาหลายต้นแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับจะสังเกตว่าที่ปลายผมเนี่ยจะมีเชือก2เส้นทุกอันเลยนะครับ มุมนี้ถามว่ามีเส้นเดียวได้ไหมได้นะครับปกติเมื่อก่อนผมก็ใช้เส้นเดียวประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือพอผมยึดขึงอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาลมมาเนี่ยมันชอบกระพือกระพือกระพือผมก็คิดว่าเอ้ยทำยังไงดีจะให้ผมลงสมอ อีกต้นหนึ่งก็จะกลายเป็นตอนนี้มี8แล้วอะ ก็ต้องลงอีก4ต้นเลยนะโหมันเยอะนะครับด้วยความขี้เกียจของผมนะครับผมก็ใช้วิธี แตกแรงนะครับก็คือทำแบบนี้นั่นเอง ผมจะเอา ตรงนี้นะครับไปเกี่ยวกับสมอด้านนู้นตัวหนึ่ง ด้านนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูเป็นวิธีที่ผมไม่เคยเห็นใครเขาทำกันเลยนะครับผมว่ามันอาจจะไม่แข็งแรงก็ได้นะแต่ผมใช้วิธีนี้ผมว่ามันก็แข็งแรงดีนะ นี่นะครับผมมี2เส้นใช่ไหม เส้นหนึ่งผมมาเกี่ยวกับไอ้นี่ นะครับ อีกเส้นหนึ่ง นะครับ ผมก็ เกี่ยวกับอันนี้ แล้วเพื่อนๆคงถามว่า ก็จะมีคำถามว่าเฮ้ย แล้วอย่างนี้มันจะตึงลงมาได้ยังไงนะครับ ก็คือถ้าดึงทั้งสองด้านให้ตึงผมดึงด้านนี้ก่อน ก็จะสังเกตว่ามันก็จะลงมานะครับ แล้วผมก็ดึงด้านนี้คู่ ก็ จะได้เป็นอะไรอารมณ์นี้นะครับ ถ้าเทียบกับผมดึงตรงๆผมจะปลดให้ดูนะครับว่า ดึงตรงๆแล้วจะเป็นยังไงสมมติในกรณีนี้นะครับผมปลดอย่างนี้แล้วผมก็ดึงลงมาตรงๆแบบนี้ มันก็จะ อยู่ในที่แทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ <laughs> ว่าง่ายๆก็คือวิธีนี้ ก็พอใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง แล้วมันทำให้ผมเนี่ย ตอกสมอแค่8ต้น จุดที่น่าสนใจของวิธีผมนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย มันไม่ได้คือมันอยู่ในแนวที่ถ้าเกิดผมดึงลงมาตรงๆอ่ะมันก็ลงมาตรงๆแต่ผมดึงออกแตกเป็น2อันนะครับมันคือการแตกแรงครับนะครับ ก็คือทำแบบนี้แล้วตัวมันก็จะไม่แกว่งมันแกว่งไม่ได้นะครับเพราะมันถูกยึดอยู่2เส้น อันนี้คือ แล้วแต่ใครจะใช้ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้ก็คือดึง1เส้น ลงตรงๆ ก็กางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทาร์ปวิธีกางคนเดียวข้างบนเห็นไหมครับมีสายเรียบร้อยแล้วผมสามารถแขวนของได้เลยนะครับข้างใต้ดำมืดไม่มีแสงทะลุนะครับ วิธีกางใครอยากกางแบบผมก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะกางแบบของตัวเองก็ได้สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องบอกให้รู้ไว้ก่อนก็คือวิธีกางทาร์ปที่เป็นทาร์ปสี่เหลี่ยมนะครับเวลาเราตั้งเสาข้างแบบนี้สี่เหลี่ยมนี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ขอบมันจะเหี่ยวเหี่ยวนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะเหี่ยวเหี่ยวเนี่ยนะครับมันจะเหี่ยวเหี่ยวอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าอยากให้มันตึงสวยทาร์ปที่ใช้จะต้องเป็นทาร์ปลักษณะที่ตรงเนี้ยมันจะโค้งตัดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นโค้งแบบโค้งเข้ามารวมอย่างเงี้ยเวลาดึงลงมานะครับมันจะตึง ทั้งผืนจะสวยกว่าแต่ก็จะเสียพื้นที่ไปนิดๆหน่อยๆถ้าอยากกางแบบเนี้ยไม่ให้เป็นอย่างที่ผมบอกก็คือก็ไม่มีเสากลางหรือเสากลางตัวเนี้ยนะครับต้องเตี้ยนะครับให้มันแทบจะเลียดพื้นเลยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาดึงเนี่ยมันจะได้ดึงแบบ เหมือนกับมีแรงตึงแค่เนี้ยครับด้านบนแล้วก็ด้านข้างด้านข้างนะครับแต่แบบเนี้ยกาง กันแดดได้ดีกว่า มีประโยชน์มากกว่าในความคิดของผมเดี๋ยวเรามาดูงานเย็บของทาง Fly Sheet Thai กันก่อนครับต้องบอกว่า Fly Sheet Thai เนี่ยเขาอยู่มานานแล้วนะครับจะสังเกตว่างานเขาเนี่ยเนียบมากๆนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับตะเข็บเย็บทุกอันเนี่ยคือดีนะครับดีมากถ้าเราไปดูด้านในนะครับจะสังเกตเห็นว่า จุดต่อผ้าเขาเนี่ยนะครับมีการซีล มาได้แบบเนียนสวยมากๆนะครับอันนี้คือแบบว่า ผมพูดตรงๆเลยนะผมว่างานน่ะดีกว่าพวกมียี่ห้ออีกพวกแบบ เอ้ยไปโจมตีเขาเดี๋ยวโดนเขาฟ้องนะครับเอาแบบมียี่ห้ออันเนี้ย ดีกว่านะครับ คุ้มราคาไม่ได้โฆษณาให้เขานะอันนี้พูดไปตามหน้างานนะครับเนี่ยครับดูลักษณะการเย็บการที่เขาใช้ผ้านะครับที่หนาขึ้นเพื่อมาจับตรงขอบที่มันจะต้องโดนแรงดึงสูงนะครับ ของ Fly Sheet Thai เนี่ยเขารับประกันพวกงานเย็บพวกตาไก่อะไรอย่างเงี้ยตลอดอายุการใช้งานเลยครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอย่างที่บอกก็คือ อันนี้พูดไปตามเนื้อผ้าจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ รีวิวบวกวิธีการกางทาร์ปในแบบของผมเองนะครับสำหรับทาร์ปตัวนี้นะครับ Fly Sheet Thai เป็นผ้าที่ผมจำไม่ผิดมันคือ 70D อะไรทำนองนี้นะครับเป็น ripstop นะครับแล้วก็เคลือบ กันแสง 5 ชั้น แสงไม่ทะลุนะครับแบบนี้สำหรับผมคือ มืดที่สุดนะครับใครจะชอบผ้าอะไรก็แล้วแต่แคนวัตระบายอากาศอะไรได้สำหรับผมนะครับ แคนวัตผมก็เคยใช้นะครับ ไอ้นี่เย็นกว่าผมบอกเลย เอาสวยและหรูแคนวัตดีกว่าหรูกว่านะครับแต่ถ้าอยากได้เย็นนะครับอันนี้ถ้าอยากได้สวยตอนกลางคืนไปเลยครับพวกสีอ่อนๆนะครับพวกที่ไม่ได้เคลือบกันแดดหรือกัน UV นะครับพวกนั้นน่ะจะสวยเพราะมันจะสว่างเพราะฉะนั้นก็ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกอย่างที่ผมบอกผมก็เคยใช้มาทุกแบบแล้วผ้าที่เป็นแคนวัตก็กองอยู่ที่บ้านผมนะปัจจุบันนะครับเอาจริงๆภรรยาผมบอกว่าเหมือนผ้าคลุมเชงเม้งโอ้ไปว่าเขาซะเสียเลยแต่ว่า อันนั้นแหละ ก็ อันนี้ก็ไม่ได้จ้างผมคือ ดีอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามก็ drop ไว้ในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไป กางเต็นท์ของตัวเองต่อก่อนละครับสวัสดีครับ